สวัสดีค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะหนูอยากถามว่าคำว่ากีฬาใช่ภาษาบาลีหรือเปล่าคะหรือถ้าใช่มันแปลว่าการเล่นหรือเปล่าคะหรือว่ามันมีความหมายอื่นใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีความสนใจในภาษาบาลี ที่ฟังหรือดูรายการภาษาบาลีของพระอาจารย์แล้วมีความสนใจ ศัพท์หนึ่งศัพท์ภาษาบาลีว่าการเล่น หรือช่วงนี้มีกีฬาโอลิมปิกอยู่ ที่เราเห็นแล้ว ภาษาบาลีว่าอย่างไรอย่างที่น้องถามมา กีละ กีละนะแปลว่าการเล่นที่เราพูดกันกรีธาหรือกีทากีละนะ แปลว่าการเล่นฉะนั้นกีละติ ย่อมเล่น คนเล่นทั่วไป แต่ถ้าเราเล่นก็เป็น กีละมิกีลามิอันว่าเราย่อมเล่น กิละมะหรือกิลาทะ อันว่า ท่านทั้งหลายหรือเธอทั้งหลายย่อมเล่น กีละนะ การเล่นศัพท์ภาษาบาลีทั้งนั้นแต่ถ้ากรีธานะสันสกฤต ฉะนั้นเวลาเราเห็นการเล่นกีฬานะภาษาบาลีก็คือคำว่ากีละนะ กอไก่สระอี ลอจุลานอหนูนี่เราว่าการเล่น ที่เราพูดกันว่ากีฬากีฬาเจริญพร คำว่าการเล่นภาษาบาลีว่ากีละนะเป็นณปุงสกลิง กีละนังอันว่าการเล่น กีรติย่อมเล่นอย่างนี้เป็นต้นเจริญพร